ทับหน้าให้หน่อย
ทับหน้าเฮ้ยมันจะไม่ได้นะผู้
ทับหน้า ทับทับหน้า
สุขสี ปีใหม่แล้ว
เดี๋ยวนะถามนิดร้องเพื่อ
สวัสดี ปี ใหม่ ครับผม จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บ
Happy New Year สวัสดีปีขานนะคะ ปีใหม่มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ ช่วงปีใหม่เนี่ยชมพู่ก็ทยอยนะ เอาผลไม้เนี่ยไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ตามที่ต่างๆนะคะ ว่าระหว่างวันระหว่างทางเจอใครที่มีโอกาสอาจจะแบบไม่ได้ให้ครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทยอยให้เรื่อยๆ ก็เลยเป็นคลิปที่มาของคลิปนี้นะคะ ก็คือเก็บบรรยากาศการแบบว่าไปสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสได้อวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะ จะเป็นยังไง มีความสุขขนาดไหน ไปดูกันจ้ะ ให้คนในครอบครัวก่อนดีกว่า <laughs>
เราพูดแล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับ
อวยพรครับ อวยพร
สวัสดีครับ บอกพูดสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ ใหม่ ไม่ไม่ได้ขู่ปีใหม่ ใหม่
เออ
สวัสดี ปี ใหม่ ครับผม จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บหล่อยังไงหล่อ เขาหล่อยังไงหล่อหล่อสวัสดีปีใหม่นะครับผม ขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณที่ติดตามช่อง Chompu Official นะครับผม แล้วก็ติดตาม Tara กับวายุนะครับผม นี่วายุนี่น้องวายุ อ่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยงั้น
ชมพู่อวยพรไปแล้ววายุก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อโอเค ครับสวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบายด้วย
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ดูคนในครอบครัวแล้วไปดูดาราคนอื่นต่อเลยครับ
เก่งมากครับ
เฮ้ชโย Tara ชโย
มาหลายปีดีดักกับรายการทีอันดับหนึ่งของช่องเก้า
จริงหรือเปล่า
ตกหมันบันเทิงนะคะพี่เต้สวัสดีปีใหม่เป็นตัวแทนรับมอบหน่อยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ๋อ ครับขอบคุณมาก
ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆ เฮงๆรวยๆ มีรอยยิ้มตลอดทั้งปีเลย
ขอให้มีธุรกิจใหม่เร็วๆเห็นหมอดูทักนี่ใช่ไหม
สาธุ ค่ะ
อ่าขอให้รวยเหมือนกันชมพู่อยู่ได้รายการก็อยู่ได้เหมือนกัน
สาธุสาธุขอบคุณมาก
แล้วถ้ามีบริษัทอะไรก็มาซื้อในรายการตกมันต่อ
ได้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่เต้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอให้คุณผู้ชมนะครับปลอดโรคปลอดภัยยุคนี้ปราศจากโควิดจะกี่สายพันธุ์ก็ขอให้รอดแคล้วคลาด
นี่สาธุน้องเอภัณฑิราของเรา
โอ้ยขอบพระคุณค่ะมามอะไรอ่ะโอ้ย
สวัสดีปีใหม่ผลไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะแม่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่เรื่องราวดีๆมีรอยยิ้มแล้วก็มีเบบีเร็วๆ
ได้เลยค่ะแม่ส่วนแม่เนี่ยนะคะ ก็ขอให้ครูบาค่ะสิ่งที่ครูบาอวยพรมาขอให้เป็นจริง
สาธุ
พันล้านหมื่นหมื่นล้านอย่าลืมน้องนะแม่ฝากเนื้อฝากตัวนะ
ไม่ลืมไม่ลืมนะจ๊ะไม่ลืมอ่ะอวยพรคุณผู้ชมหน่อย
ก็ขอให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่อุ๊ยตายแล้ว จบนิดนึงโอเค ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ที่ชมอยู่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีเลย ขอให้เป็นปีดีๆแล้วกันเนอะเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราก็สะบักสะบอมมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันค่ะ
อีกหนึ่งคนนะที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็ไม่เคยลืมซึ่งกันและกัน แล้วก็เราก็รักคนนี้มากจริงๆก็คือใหม่สุคนธวานะคะ รวมถึงสามีเขาด้วยค่ะคุณต้นคะคุณเข้ามารักพร้อมกันค่ะ ขอบคุณแล้วก็ย้อนกลับไปหาซึ่งกันและกันนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ชาวไทยทั้งประเทศหน่อยค่ะคุณแม่
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีขานนะคะ ปีเสือ ปีเสือปีนี้เลยต้องแบบแกร่งมากเลยค่ะ <laughs> พี่ตุ๊กกี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่เป็นแฟนคลับน้องชมพู่ รวมถึงแฟนคลับพี่ตุ๊กกี้ รวมถึงแฟนคลับช่องทีวีทุกช่องเลยนะคะ มีความสุข คิดหวังสิ่งใดให้สมดั่งใจปรารถนา ไม่เจ็บ ไม่จน ร่ำรวยแข็งแกร่งต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่มาอยู่ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าขอให้ขย้ำเงิน ขย้ำทอง ขย้ำทรัพย์ ขย้ำสิน ขย้ำคนรัก ขย้ำผู้ชาย
ชอบตรงท้ายนี่แหละขย้ำผู้ชายนี่แหละ
Happy New Year นะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ปี
พี่สาวที่น่ารักของหนูในวงการบันเทิงเป็นคนที่น่ารักสดใสทุกเรื่องแล้วก็เอ็นดูน้องมาตลอดจริงๆนี่น้องมีของขวัญมาสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้พี่ตุ๊กกี้นะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมีแต่เรื่องราวดีๆมีรอยยิ้มตลอด
เป็นน้องสาวคนหนึ่งที่เรามองตารู้ใจ เรื่องราวอะไรก็ตามแค่มองปุ๊บเรามีคำตอบทันทีเลยค่ะ แล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างกันไปแบบนี้ หวังดีต่อกันและรักกันเสมอค่ะ Happy New Year
Happy New Year เช่นกันนะพี่ตุ๊กนะ
แลกนะแลกนะคะแลกแลกเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ
โอ๊ย ไม่หมีไม่แมว
พี่หมีมาหนึ่งสองเย้
นี่แหละคนหนึ่งคือเดือนคนหนึ่งคือพี่ดาว
แตกต่างกันตรงไหนอะ
ไม่แตกต่างกันตรงทรงผม พี่ดาวผมตรงพี่เดือนผมหยิกแล้วบางทีก็ชอบอำน้องแต่งตัวมาเหมือนกันแล้วก็หลอกว่าคนนั้นคือคนนี้คนนี้คนนั้นบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักกับชมพู่แล้วก็เอ็นดูน้องมาตลอดเลยนะคะขอให้พี่ดาวมีแต่เรื่องราวดีๆสุขภาพแข็งแรงมีเอ่อแต่ข่าวดีไม่มีอุปสรรคเรื่องงานปีหน้ามีแต่รอยยิ้มนะคะ
เราก็น่ารักเสมอเราก็น่ารักน้องก็น่ารักค่ะ
ขอบคุณพี่ดาวมากๆเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากๆแล้วก็มีพระคุณกับชมพู่มากๆเลยในเรื่องของการทำงานที่นี่นะคะ
มาคู่กันขอบคุณนะคะ
อ๋อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้เอ่อเฮงๆรวยๆมีแต่รอยยิ้มตลอดไปขอบคุณที่เอ็นดูน้องคนนี้ด้วยนะคะ
เช่นกัน เช่นกันค่ะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะพี่ฟ้า
สาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนักนะหนักนะปีใหม่ทุกคนนะคะชมพู่ก็จะซื้อเป็นกระเช้าผลไม้ ซื้ออะไรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพให้กันเอ่อในการ Happy New Year นะคะแต่ว่ากล่องนี้สำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะเขากินผลไม้เขาไม่กินหรอกเขาไม่กินอะไรที่มีประโยชน์หรอกเขาต้องกินอะไรเป็นขวด
อะไร
ๆเขาต้องกินอะไรเป็นขวดๆน้องก็เลยจัดไปสามขวด
มันคืออะไร เฮ้ย
สิ่งที่พี่ชอบ
วายเหรอไอ้ยรักตัวเ
แย่ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่งานเยอะๆ ขอให้พี่มีความรักท่วมท้น ขอให้พี่มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตตลอดไป และเป็นพี่ชายที่น่ารักของน้องแบบนี้
ทุกอย่างที่อวยพรมาดีมากเลยนะ แต่ถ้ามึงให้วายแล้วมาอวยพรสุขภาพแข็งแรง
ก็อย่ากินเยอะสิ เรากินแค่พอประมาณ
ขอบคุณนะครับฝากน้องสาวผมด้วยนะครับ น่ารักที่สุดและเก่งที่สุดแล้วจ้าบอย ขอบคุณจ้า พี่จีมากินเหล้ากันแล้ว
ทำงานกับคุยแซ่บโชว์มาหลายปี แล้วก็เป็นเจ้านายที่น่ารักของชมพู่มาโดยตลอดขอให้พี่ส้มมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีงั้นกลับไปที่ชมพู่แล้วก็ขอให้รวยปังๆยิ่งขึ้นมีลูกสาวเร็วๆนะคะ อวยพรปีใหม่ให้คนไทยทุกคนหน่อยค่ะคุณแม่
สุขสี ปีใหม่แล้
เดี๋ยวนะถามนิดร้องเพื่อ
ก็ชีวิตใหม่ปีหน้าเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าแนวแบบมีความสุขไงคะ
ค่ะ
เออเขาเรียกว่าดนตรีนะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีจังหวะชีวิตที่มีความสุข
อืม
ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ได้มีความสุขมากๆเลยปีหน้าแม่ก็ว่าจะออกเรือนแล้วนะคะ
แม่ปีหน้า plan จะแต่งงานเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะออกจากเรือนค่ะสิงอยู่เรือนนี้นานแล้วนะคะ อยากได้อะไรใหม่ๆแม่ก็ฝันของแม่เนาะเออขอให้ขายคอนโดได้มีความสุขแน่ๆค่ะขอให้คุณผู้ชมอยากขายอะไรขายได้
อ๋อ
อยากทำอะไรได้ทำลูกหลานดีได้ดั่งใจคำว่าได้ดั่งใจเหมาะกับทุกคนมากปีหน้าได้ดั่งใจและได้ดั่งใจค่ะ
อีกหนึ่งคนที่สวยแซ่บไม่เปลี่ยนยิ่งมีสามี
ต้องฉันแน่ๆต้องฉันแน่
ยิ่งมีสามีก็ยิ่งสวย มีของขวัญมาให้พี่ตุ๊กกี้นะคะ
ได้ค่ะนี่ได้แล้วค่ะนี่ได้แล้วค่ะ
คุณเอมี่ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงผัวรักผัวหลง แล้วก็มีงานดีๆเฮงๆปังๆเข้ามานะคะ
สาธุสาธุเช่นกันนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณอวยพรให้กับคนไทยหน่อยค่ะ
คนไทยเหรอคะ <laughs> ขอให้มีความสุขนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลโควิด และทุกๆโรคนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
ปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ
ปีหน้าคุณจะทำอะไรใหม่ๆไหม
มีค่ะ
ท่าใหม่
มันไม่เหลือท่าแล้วล่ะ
ปีใหม่ปีนี้ขอคำอวยพรจากทั้งคู่หน่อยค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
พ่อเข้าไปช่วยน้องหน่อย โอ้ ผู้อ่ะ ขอบคุณผู้มากพ่ออวยพรน้องหน่อยสิเนี่ยดูน้องสั่งให้
สุขมากแข็งแรงแข็งแรงครอบครัว
ค่ะ
มีความสุขตลอดไปมีลูกเพิ่มอีก ผู้ชายสองแล้ว
เอาอีกแล้ว
ผู้ชายอีกคน
พอแล้ว เจอวันนั้นแม่ก็คุยวันนั้น
งานเยอะๆ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะ
เออเอางานเยอะๆดีกว่าพูดงานเยอะแต่ว่าพูดมันยังไงก็งานเยอะแล้วเพราะพูดเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่เต็มที่กับงานทุกทุกอย่างเลยและที่สำคัญเป็นที่รักของทีมงานเป็นที่รักของพี่ๆนะแล้วก็ขอให้พูดแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ลูกๆเนาะลูกเนี่ยพิชาติบุตร
ค่ะสาธุค่ะพี่รักมีความสุขมากๆเช่นกันนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่สวัสดีปีใหม่นะคะ
น่ารัก
เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะลูก
ขอบคุณค่ะพี่ทำงานกันมานะคะเป็นผู้หญิงที่น่ารักสำหรับชมพู่โดยตลอดเลยนะจ๊ะปีใหม่นี้ก็ต้องสวัส กันด้วยผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ
ได้เลย
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะ
เฮงปังปัง
ขอให้คุณแม่หาเงินทำบ้านได้แบบว่าปังๆเหมือนกันนะคะ
สาธุสาธุอันนี้เป็นคำอวยพรที่ดีมากเพราะยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะคุณขาอีกหนึ่งส่วนนะคะจะฝากคุณพิชานะคะ ส่งไปถึงคุณทรายนะคะคุณทรายมาดามฟินค่ะ จะได้สุขภาพทั่วหน้ากันนะคะก็ขอให้พี่ทรายนะคะสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะมีแต่ยอดแบบว่ายอดเข้ามาถล่มทลายคนรักมาดามฟินเยอะๆรักทั้งโลกเลยดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งต่อให้พี่ทรายนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับผม โอ้ยคนที่ไหนน้องเอ้ย
สุขภาพแข็งแรง
ครับผมเช่นกันครับผมโอ้ยขอบคุณมากโอเคเช่นกันครับผมสุขภาพแข็งแรง โอเคผ่านพ้นไปได้ดีโตไวนะลูกนะเป็นเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะลูกนะ โอเคครับผมเข้าใจไหมครับ เข้าใจพี่เดชครับครับสวัสดีครับผม
เนี่ยเหรอหมดนี่เลยเหรอ
อันนี้
เราให้ลุงตีอ่ะยก
ไหน
ยกให้ลุงตี
บอกขอให้ลุงตีสุขภาพแข็งแรง งานเยอะๆ เงินเยอะแยะ มีแต่คนรัก มีแต่ข่าวดี มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะพี่ตีพี่ใจที่น่ารักของน้อง
เช่นกันปีใหม่นี้ขอให้ครอบครัวชมพู่มีแต่ความสุขความเจริญ มีงานเยอะๆเหมือนกันทุกวันนี้ก็เยอะแล้วขอให้เยอะอีกถ้าคิดว่าทำไหวทำไปเลยนะงานเยอะๆตังค์เยอะๆนะมีความสุขตลอดปีตลอดไปสนุกสนานเฮฮาแบบนี้ทั้งครอบครัว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยแค่เจ็บทั้งบ้านเลยโอเคตีมือตีมือตีมือก่อนตีมือนี่ตีมือนี่ก่อน
ไปก่อน
Tara
ชนชนหมัดกันชนหมัด
ชนหมัดก่อนเร็ว ไหนชนหมัดก่อน ชนหมัด เออ
เอออ่ะ
เช่นกันลูก จ้าขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จทุกอย่าง สร้างครอบครัว เหนื่อยนะคนเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพ่อเป็นแม่คนจะเป็นง่ายเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีเป็นยาก แต่เราสองคนเป็นได้ โอเคขอบคุณครับโชคดีปีใหม่
ขอบคุณปู่ก่อนลูกขอบคุณปู่ก่อนขอบคุณปู่ก่อนขอบคุณครับ
ค่ะหนูขออวยพรให้พี่บอลนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะทำอะไรก็มีแต่คนเอ็นดูมีแบบว่ายอดวิวปังๆเลยแล้วก็รวยๆนะคะพี่ขา
ขอให้ชมพู่และครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญขอให้งานเยอะแล้วเยอะขึ้นอีกขอให้บ้านหลังใหม่ชมพู่มีแต่ความสุขมีแต่เงินเข้าบ้านเงินทองไหลมาเทมามีแต่คนรักชมพู่ตลอดไป นะครับครอบครัวเนาะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่พี่เทพด้วย
เอ่อน้องบอยน้องชมพู่นี่คือคุณหนูและน้องคนเล็กของก่อนบ่ายคลายเครียดเลยและในยุคนั้นที่เราอยู่ด้วยกันก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆก็มันเป็นมีค่าสำหรับจิตใจที่นานๆเจอมั่งไม่เจอมั่งนู่นนี่มั่งสนุกมั่งไม่สนุกมั่งเฮฮาบ้างเราเปรียบเสมือนพี่น้องกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ให้ครอบครัวเราสองคนทั้งลูกจะมีกี่คนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะทั้งหน้าที่การงานอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่ร่ำรวย พ้นเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะที่จะได้พึ่งพาอาศัยได้บ้างหนู
หนูก็จะไม่ขออะไรจากพี่เทพมากหนูขออย่างเดียวก็คือพับหน้าให้หน่อย
พับหน้าเฮ้ยมันจะไม่ได้นะพูดมันไม่ใช่รายการ ไม่ได้นะ
สี่หนึ่งเอ๊ะ Tara Tara ดูดิ
สวัสดีครับลุงยา
เดี๋ยวถามจริง มึงเต็มใจให้กูด้วยหรอกูมาพับหน้าให้ลูกมึงดู
ขออีกทีขออีกที Tara Tara ดูหน้าปกติเป็นอย่างเงี้ย Tara ดูอีกทีเฮ้ยเดี๋ยวดูพับหน้าหนึ่งสองสามดู Tara ดู
มาละครับได้ป่ะลูกครับได้ไหม
ครับครับได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเทพโยน
หนึ่งสอง Tara ทำไหมอย่างงี้พับเลย
หลอกหลอกเอาของขวัญมาให้
ขอให้คิง มีเรื่องอะไรดีๆงานเยอะๆปีหน้าเฮงๆรวยๆนะ
วิดีโอไม่ถ่ายรูป
ก็ขอให้คุณพูดบ่อยไหมสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยอย่าเป็นหวัดแล้วก็หายใจ
เราอ่ะเป็นหวัดนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีใหม่
รวยๆเฮงๆดังๆค่ะขอให้เล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นเมียคนแรกของผัวค่ะใช่จริงๆหนูมาที่หลังเข้ามาก่อน
ลองแหย่ให้เขาว่าโอเคไหม
ใช่ใช่หนูกินน้ำไส้สอง
ขอบคุณนะคะ
รักเสมอนะคะ
รักนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะเด็กๆพี่มีอะไรจะให้ก็เอามาแบ่งกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอให้แต่ว่าโบแล้วค่ะปีหน้ามีงานเยอะๆเข้ามานะคะ
ครับ ขอให้มีความสุขเลยนะครับเด้อขอให้มีความสุขหลายๆอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บก็จะได้แต่ความไข้ก็จะมีเมื่อมานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
หนูคงไม่ต้องอวยพรแล้วล่ะมันอวยพรไปหมดแล้ว
มีความสุขมากนะคะ
มีความสุขมาก
นะครับผมขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามีการรวมตัวทานข้าวสวัสดีปีใหม่กันเนี่ยนะคะ ทางบ้านอาเป็ดก็ซีเรียสมากๆเลยนะคะ เราจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะเรามีตรวจสองแบบนะ มีตรวจแบบจมูกแล้วก็ตรวจกระพุ้งแก้มค่ะ แล้วต้องติดสติกเกอร์สำหรับใครที่ผ่านแล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าผลตรงไหนไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็มีการตรวจซ้ำจนเรียบร้อยแล้วเราก็มีการเช็คด้วยนะ ไม่ได้มีการตรวจเดียวมีการเช็คว่า แต่ละคนไปไหนทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วแบบนี้ชมพู่ถ่ายชมพู่จะเปิดแมสใช่ไหมคนที่รับมอบของก็จะเปิดแมสแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แมสกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องเปิดแมสนะคะเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่ดราม่านะคะ จะบอกวันนี้แม้กระทั่งวายุนะ Tara ธันวาเองหลานๆเนี่ยก็มีการตรวจหมดเลย ทุกคนต้องโดนตรวจหมดนะคะ เดินเข้าไปเดินเข้าไป
มาลูกมามาดีลูก
สวัสดีค่ะ
มามามาลูกมา
Tara สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับลูกมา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 
โอเค เข้าไปข้างในลูกไปเข้าไป
ขาตาเลยขาตาขาตาขาตา
โอ้นี่ตาโย่งกับน้าสม
ขาตาเออ
เออ เออตาโย่งกับยายสม
อืม โอ้ย เอ้ยมากันสองคนทั้งคู่เลย
พา อืมพาหลานหลานมาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอ้ยมีน้องด้วยโอ้สวัสดีปีใหม่ลูกนะ
มาแล้วนี่ไง
เออสวัสดีปีใหม่ครับลูกสวัสดีครับลูก
อ่าไปขอพรกันลูกป่ะ
มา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 ลูกมา
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่
พวกหนูขออวยพรให้นายโยงนะสมนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง มีแต่ข่าวดีเฮงๆรวยๆนะคะ
ค รับขอให้ลูกขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ค่ะ
ร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆมีชื่อเสียงขึ้นไปอย่าหยุดลูกนะครับให้เจริญให้เจริญนึกนึกอะไรก็ขอให้ได้อย่างใจคิดนะลูกนะที่นึกอะไรก็ขอให้สำเร็จโอ้
ค่ะ <laughs> โถ
เสียงดังหน่อยลูกเสียงดังหน่อยครับ ไอ้ไอ้พันนี้มีเสียงลูกไอ้พันนี้มีเสียง
ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันปีต่อๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย